มุสลิมเติมร้อย ในตอนที่แล้วศึกแห่งฝ่ายควบคุมการออกอากาศกำลังดุเดือด มาดูกันซิว่าในตอนนี้ ฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ ฝ่ายไหนจะเป็นผู้ที่ชิงคะแนนถึง 100 คะแนนก่อน รับชมได้เลยครับ
ตอนนี้คะแนนของคุณอิกรอมนำคุณอยู่40คุณ5คะแนนคุณต้องอย่างน้อยต้องเปิดได้สัก30คะแนนน่าจะตามเขาทันคุณจะเลือกแผ่นป้ายไหนฮะ
ครับ ผมจำเป็นต้องใช้แล้วครับน้ำหอมครับ
น้ำหอมกลิ่นไหนฮะ
ครับ กลิ่นอูดครับ
อูดอควา
ครับ
น้ำหอมมิสกิกลิ่นอูดอควานะครับ
เห็นเขาบอกว่าหอมดีหอมนักหนาครับ
หอมดีหอมนักหนาด้วยนะฮะเอาละฮะคำถามจากอูดอควาเคยขึ้นรถไฟฟ้าไหมฮะ
เคยนั่งรถไฟฟ้าไม่เคยขึ้นครับ
อ๋อไม่เคยขึ้นนะนั่งอย่างเดียวนะฮะมีปัญหาหรือเปล่าฮะเนี่ย
ครับ
<laughs> มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าฮะคุณฮัสซันนะฮะก็เคยคือใช้บริการรถไฟฟ้า
เคยใช้ครับ
เคยใช้นะฮะผมโครงการรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีหลายสายแต่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่ก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีอะไรฮะ
ครับ
ส้ม
สีส้มถูกต้องนะคุณกระรอมเป็นโครงการรถไฟฟ้าช่วงตลิ่งชันไปถึงมินบุรีโดยแบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่ส่วนตะวันตกเรียกว่าช่วงตลิ่งชันถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยและส่วนตะวันออกเรียกว่าช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมินบุรีซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำลังก่อสร้างในส่วนของตะวันออกอยู่คิดว่าคำถามเนี่ยผมจะถามว่าอะไรฮะ
มี
รถไฟฟ้า
กี่สถานีปะ
เฮ้ยแน่
สร้างเสร็จเมื่อไหร่
แน่คำถามที่จะถามว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมินบุรีมีทั้งหมดกี่สถานีฮะ คุณอีกเราเหมือนรู้คำตอบ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่รู้แต่คำถามแต่ไม่รู้คำตอบข้ออลีฟฮะ17สถานี
รู้
หรือจะเป็นข้อบา19สถานี หรือจะเป็นข้อตา21สถานีเป็นข้อไหนฮะให้วิเคราะห์ก่อน ให้เรียกว่าข้อไหนที่คิดว่าไม่ใช่เลยคุณอีกรอมตัดทิ้งให้เขาหน่อยฮะข้อไหนที่คิดว่าไม่ใช่เลย
ผมตัด21ออกเยอะ
เยอะเกิน
เยอะเกินใช่ไหม
ใช่เยอะใช่ฮะแต่ว่าการสร้างไอสถานีเนี่ยจริงๆมันถี่มากเลยนะ แต่ก็มีแววแหละว่าอาจจะเป็น21แต่ผมตัดออกดีกว่าเพราะว่า หนึ่งคือมันเยอะเกินสถานีมันอยู่ติดๆกันด้วยแหละบางทีใช่มันอาจจะ1กิโลมั้ง1สถานีหรือ2กิโลต่อ1สถานีผมไม่แน่ใจใช่ฮะ
ใช่ใช่ อ้าวไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะ
และจากศูนย์วัฒนธรรมที่อยู่ตรงพระราม9ไปถึงมีนบุรีเนี่ย มันไกลเหมือนกันนะจริงๆ 20 กิโลได้มั้ง
ไกลไกลยาว เฮ้ยคับคล้ายเลย20กิโลเลขใกล้เคียงกันเลยนะถ้านับสถานีแรกเป็นสถานีต้นเนี่ยถ้า1กิโลมีทุกสถานี ก็21สถานีก็เป็นไปได้
ที่คุณนิกรอมบอกก็เป็นเรื่องดีครับดีครับ
และคุณคิดว่าคุณเชื่อเขาไหมตัดข้อตาออกทิ้งไหม21สถานีเนี่ย
ผมว่ามันน่าจะเยอะเกินครับ
เยอะเกินน่าจะไม่ใช่
ครับฮาซันว่าข้อบาครับ
ข้อบาน่าจะเป็นข้อที่ถูกต้อง
19 สถานีใช่ครับ
ชัวร์เปล่า
ทำไมจะเป็น 19สถานี
มันชอบเลข9ครับเพราะมัน9 9 9ไปข้างหน้าใช่ครับ
อ๋อ ก้าวไปข้างหน้า ก้าวเพื่อที่ชนะคุณอิกรอม
ครับ
ก็ต้อง19 สถานี
19ครับใช่ครับ
คุณอิกรอมคิดว่าถูกไหมฮะ
ชัวร์เปล่าน้ำหอมคะแนนเยอะนะ30 คะแนนเลยนะ
อ้าวแล้วอุ้ย
โยนให้ผม
เอาแล้วคุณอิกรอมเหมือนรู้แผ่นป้ายมา
ฮัสซันมั่นใจเปล่า
ผมหนักแน่นในคำตอบของผมครับ
อ๋อต่อให้ผิด
ครับ
ก็ผิดด้วยตัวเราเอง
ถูกต้องครับ
ผิดเป็นครูตอนนี้คุณเป็นอาจารย์ใหญ่ไปแล้วนะฮะคุณอาจารย์นะโครงการรถไฟฟ้านะสายสีส้มส่วนตะวันออกนะครับ
<laughs> ครับ
มีทั้งหมดนะคุณฮัสซานตอบว่า19สถานีคิดว่าเขาตอบถูกไหมฮะ
อาจจะ
อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันและคำตอบข้อบาเป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับโอ้โห น่าเสียดายคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยคือ
อาลีฟ
ข้ออลีฟนะฮะผม17สถานีนะ
สถานี
โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มินบุรี สุวินทวงศ์มี 17 สถานี โดยเป็นสถานีใต้ดิน 10 สถานี และสถานียกระดับ 7 สถานี รวมระยะทาง 22.57 กิโลเมตร โดยจะเปิดให้บริการปี 2566
เพราะฉะนั้นคะแนนในข้อนี้คุณหยิบยื่น
เยอะซะด้วยสิ
ให้กับคุณอิกรอมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้คุณอิกรอมมีทั้งหมด40คะแนนแล้วจะได้เพิ่มไปอีกกี่คะแนนนะฮะผมจากน้ำหอมมิสกิกลิ่นอูดอควาให้คุณอิกรอมไปทั้งหมด35คะแนนนะครับโอ้โห75ต่อ5คะแนนนะครับ
ครับ ครับ
น่าจะตามไม่ยาก
แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยครับ
เริ่มต้นที่ดีอัลฮัมดุลิลละห์นะครับผมเรื่องของคะแนนไม่เป็นไรความรู้สำคัญกว่า
อัลฮัมดุลิลละครับ ไม่เป็นไรครับ ครับแล้วก็ความเป็นพี่น้องด้วยครับ
นะครับ ความเป็นพี่น้องแต่ว่าตอนคะแนนคุณนำเนี่ยคุณใส่เขายับเลยนะตอนนี้เป็นพี่น้องแล้วนะ
ครับ
คุณอิกรอมครับคุณต้องเลือกนะฮะว่าจะเอาแผ่นป้ายไหน
คำถามนี้ผมอาจจะตอบผิดฮัสซันเลือกน้ำหอม งั้นผมเลือกน้ำหอมด้วยก็ได้เผื่อคะแนนเขากับผมเท่าๆกัน
น้ำหอมมิสกิกลิ่น white เมดินะครับและคำถามจากน้ำหอมมิสกินะครับกลิ่น white เมดิเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าการเข้ามาของ ศาสนาอิสลามเนี่ยเริ่มต้นที่คาบสมุทรอาหรับประเทศซาอุดิอาระเบียในปัจจุบันนะครับก็มาจากตรงนั้นก็มีหลายชาติก็เผยแพร่กันไปเรื่อยๆจนมาถึงเราในทุกๆวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ถามคุณอิกรอมเนี่ยก็เลยถามว่าชาวมาลายูนับถือศาสนาอิสลามตามชนชาติใดในอาหรับนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับทั้งประวัติศาสตร์และก็เรื่องศาสนาด้วยนะฮะไปดูที่ข้ออาลีฟฮะอิหร่านนะครับ
ครับ
หรือจะเป็นข้อบาไม่ใช่หรอก มาจากนะครับอัสซีเรีย นะครับหรือจะเป็นข้อตา เยเมนนะครับโอ้โห
ง่ายมากครับ
จริงเหรอฮะ
ครับง่ายครับ
ฮัสซันว่าข้อไหน
โอ้โหคุณฮัสซันก็ซันรู้เลยเหรอเนี่ย
รู้เลยครับ
ลองให้ฮัสซันช่วยดีกว่า
ลองวิเคราะห์กันก่อน
ครับเยเมนครับตัดออกไปเลยครับ
ตัดทิ้งไปเลยนะ
ครับ
ทำไมฮะทำไมถึงตัดเยเมนออก
เพราะว่าฮาซันเพิ่งมาได้กินข้าวหมกตอนนี้เองครับข้าวหมกเยเมนครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับ
เมื่อก่อนมันไม่มีข้าวหมกเยเมนนะครับเยเมนก็เพิ่งมาสิครับ
อ๋อ อ๋อคือแบบแต่ก่อนตอนเด็กๆเราไม่เคยได้กิน
แต่ก่อนเนี่ยใช่ครับ ไม่มีเยเมนไม่มีชาวเยเมนเลยครับ
ไม่มีเยเมนคุณไปกินแถวคลองตันมาใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมฮะผมก็จะไปกินอยู่เหมือนกัน นะคุณคิดว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่มีอาหารเยเมนในบ้านเรา
มีแต่ก็มีน้อยนะครับถ้ามีครับ
อ๋อแต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งมา
ใช่ นี่ฟื้นฟูแบบเยอะมากครับ
เพิ่งมีในช่วงนี้
ใช่ครับ
คุณเชื่อการวิเคราะห์ของเขาไหมฮะคุณอิกรอมฮะ
เรื่องอาหารเหรอเรื่องอาหารผมว่าไม่น่าจะเกี่ยว
ไม่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญ
เยเมนใช่ฮะ ถ้าเป็นผมตัดอิหร่านออกเยเมนเนี่ยก็เป็นประเทศไกลเหมือนกันก็คือแถวอาหรับแอฟริกานู่นเลยมั้งไกลแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะ
ไม่น่าจะใช่
ใช่อัสซีเรียน่ะผมไม่รู้ว่าเป็นชนชาติอะไรยังไงเป็นประเทศหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจ
เป็นประเทศนะก็คือประเทศซีเรียในปัจจุบันนะชนชาติอัสซีเรียตัดอิหร่านทิ้งแล้วก็ตัดเยเมนทิ้งผมคิดว่าจะไกลกับชาวมาลายูก็เลยเลือกคำตอบเป็นอัสซีเรีย
เดี๋ยวนะ
เอาแล้วฮะเอาแล้วมีการลังเลอ้าวที่ตัดไปเนี่ยเขาตัดถูกไหม
ไอ้ที่เขาตัดอ่ะผิดครับ
เอาเหรอฮะ
ครับ
คุณคิดว่าข้อไหนถูก
เพราะผมเป็นคน มาลายูดั้งเดิมครับ
อ๋อเหรอฮะแสดงว่าคุณรู้อยู่แล้ว
ทางใต้ใช่ครับ ผมรู้ครับว่า
อ๋อแต่คุณไม่บอกเขา
มาลายูดั้งเดิมมาจากใช่ครับมาจากไหน
เพราะเขาคะแนนเยอะแล้ว
ใช่ครับ
ความเป็นพี่น้อง
ความเป็นพี่น้องก็
ไม่เหลือแล้ว
ใช่
<laughs> คุณคิดว่าเขาจะหลอกคุณไหมฮะ
รอบนี้คะแนนเยอะด้วยสิถ้าผมผิด
คุณเนี่ยรู้ป้ายคะแนนตลอดเลยนะแต่ก็ตอบผิดนะไม่ใช่นะ
งั้นผมขอตอบ อิหร่านแล้วกัน
อิหร่านอาจจะมาจากทางนั้นก็ได้เพราะติดกับแถบเดียวกัน
ใช่ฮะ
<laughs> ถ้าเขาถูกผมก็ภูมิใจแล้วครับ
อ๋อนะแต่คุณรู้ไหม
รู้ครับ
เริ่มไม่แน่ใจ <laughs> เริ่มไม่แน่ใจและชาวมาลายูนับถือศาสนาอิสลามตามชนชาติใดในอาหรับคุณอิกรอมตอบว่าอิหร่านและอิหร่านเป็นคำตอบที่คิดว่าเขาตอบถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับโอ้โหมาอีกแล้วฮะถ้าเฮลิคอปเตอร์นะ ให้ตอบใหม่คุณฮัสซันจะตอบว่าอะไรฮะ
ที่ฮัสซันจะตอบคือ อัสซีเรียครับ
อัสซีเรีย
ครับ
โหมั่นใจฮะ
ไม่มั่นใจครับ
ไม่มั่นใจก็ผิดนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา
เยเมน
ตามเยเมนนะฮะผมสุลต่านบรูไนเนี่ยมีเชื้อสายยะมันหรือเยเมนชาวเยเมนเนี่ยแล่นเรือเข้ามาก่อนชาวอิหร่านถ้าเราไปประเทศเยเมนจะเหมือนเดินอยู่ในแถบมาลายูซะมากกว่าอยู่ในแถบอาหรับนะครับเพราะผู้ชายชาวเยเมนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
นิยมที่จะนุ่งสรงคุณนิกรอมถึงคราวที่คุณต้องโยนคะแนนไปให้เขานะฮะและน้ำหอมมิสกิที่คุณอิกรอมเลือกกี่คะแนนฮะเปิดได้เลยฮะ30
ครับ
คะแนนโอ้โหน่าเสียดายเลยคุณอิกรอมเป็น 35 ต่อ 75 คะแนนมีโอกาสที่จะแซง
เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
เริ่มมา เพิ่งเริ่มที่จะมานะครับผมอ้าวถึงคราวของคุณต้องเลือกแผ่นป้ายแล้วฮะคุณฮัสซันครับ
ครับ ครับ อันนี้ผมเอา ที่บ้านใช้อยู่เลยครับ
ครับผม
เลือกวิทยุครับ
วิทยุรุ่นครูประจำบ้านนะครับชอบดูภาพยนตร์
ครับ ครับ
halal ไหมฮะ
ชอบดูครับ
มีมาทั้งหมดกี่เรื่องแล้วฮะ
อาดัมครับ
อาดัมไม่ใช่เรื่องแรกฮะขึ้นมาก็ผิดแล้วฮะ
ครับอามีนครับ
อามีนครับผม
ยูเทิร์นจุดกลับใจแล้วก็ยูเทิร์นครับ
แล้วก็ ไม่ใช่คุณจะไม่ไปไหนเลยฮะ
ครับ
คุณจะไม่ขึ้นมอเตอร์เวย์คุณยูเทิร์นอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็มีอาดัม
ครับ อาดัม
จานแยก
ครับ
แล้วก็มีต่างก็รักกันเดอะไวรัสแล้วหัวใจต้องไปต่อคำถามเนี่ยนะก็จะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับภาพยนตร์สั้นเรื่องหัวใจต้องไปต่อเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของคุณหมอป้ายแดงต้องไปทำงานใช้ทุนต่างพื้นที่ต่างสังคมต่างวัฒนธรรมหนังเพื่อสร้างกำลังใจให้สำหรับคนหมดไฟแต่ไม่เคยถอดใจ คำถามเนี่ยถามว่า ภาพยนตร์สั้นเรื่องหัวใจต้องไปต่อโจ้ตัวละครนำในเรื่องเป็นคุณหมอป้ายแดงต้องไปทำงานใช้ทุนที่จังหวัดอะไรครับ
ง่ายมากเลยอะ
โอ้โหดูหรือยังคุณฮัสซันแต่ว่าคุณฮัสซันดูไม่มั่นใจนะน่าจะจำไม่ได้นะผมคุณฮัสซันดูเรื่องนี้ยังฮะ
ดูแล้วครับ
ดูแล้วจำได้ไหมฮะ
จำไม่ได้ครับ
ครับคล้ายครับคานะ
แถวบ้านฮาซันเลยถ่ายทำเนี่ย
ข้ออาลีฟฮะ จังหวัดปัตตานีหรือจะเป็นข้อบายะลา หรือจะเป็นข้อตาฮะ นราธิวาส
เมื่อกี้ผมบอกว่าง่ายนะ
แต่พอเห็นปุ๊บ
ผมตัดปัตตานีออก
เอาละสิคุณจะโดนหลอกไหมฮะคุณฮัสซันเชื่อเขาไหมฮะเขาตัดปัตตานีออก
เชื่อเขาครับ
โอ้
เขาไปถ่ายทำที่3 จังหวัดแหละใต้สุดแดนสยามผมจำได้ปัตตานีผมตัดออก
อ้าวเอาแล้วใต้สุดแดนสยามเขาหลุดออกมาใต้สุดแดนสยาม
พอดูออกครับว่าผมก็เคยเรียนอยู่ที่เขาไปถ่ายทำครับ ผมก็เคยศึกษาอยู่ที่นั่นครับตอนเขาไปถ่ายทำ
อ๋อคือใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
อยู่ที่นั่นครับผม
แสดงว่าข้อนี้ไม่ยากเลย
ไม่ยากครับ
ปัตตานีตัดออกไป
ตัดออกไปครับ
เหยื่อยะลากับนราธิวาส
นราธิวาสนี่
ตัดไป
ตัดไปครับ
ก็แสดงว่าคุณจะตอบยะลา
ถูกต้องครับ
ทำไมเป็นยะลาฮะคุณมั่นใจ
เพราะยะลามันโรงพยาบาลมันจะเยอะกว่า
อ๋อคิดว่าถูกไหมฮะคิดว่าเขาตอบถูกไหมไม่แน่ใจ
ไม่แน่เหมือนกันฮะตอนผมดูหนังอ่ะมีโรงพยาบาลก็จริงแต่ว่าโรงพยาบาลอ่ะไม่ใช่สถานที่เดียวที่เป็นที่ถ่ายทำหลักมีที่อื่นด้วย
ครับ ใช่ มีที่อื่นมีถ่ายที่กรุงเทพก็มีนะ
ผมเห็นเป็นวงเวียนอะไรสักอย่าง
ครับผม
ยะลาก็มีวงเวียนครับ
เหรอฮะกรุงเทพก็มีวงเวียน
ครับ มีครับ
ในเรื่องเนี่ยเขาไป ใช้ทุนที่ไหนสถานที่อาจจะเป็นยะลาแต่ไม่ใช่ยะลาก็ได้เพราะถ่ายหลายจังหวัดมีไปถ่ายนราธิวาสก็มีถ่ายที่กรุงเทพเนี่ยผมก็เคยไปร่วมฉากด้วยก็มีเหมือนกันคุณยังมั่นใจคำตอบเดิมไหมฮะ
มั่นใจคำตอบเดิมครับ
ยะลายังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลง
บาร์ครับใช่ครับ
เรื่องหัวใจต้องไปต่อโจ้ตัวละครนำในเรื่องเป็นคุณหมอที่ต้องไปทำงานใช้ทุนที่จังหวัดยะลาเป็นคำตอบที่ข้อบาคุณทำอะไรฮะเนี่ย
จะบินนะครับ
จะบินอีกแล้วฮะ
ครับ
ข้อบาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอ้โหมาแล้วนะครับจะตีตื้นได้ไหมเดี๋ยวไปดูคะแนนกันก่อนนะอย่าเพิ่งดีใจคุณฮัสซัน
ครับ
อินเทิร์นหรือแพทย์เพิ่มพูนทักษะ จะถูกจัดสรรให้ไปทำงานตามแผนกหรือวอร์ดของโรงพยาบาล โดยประจำที่วอร์ดต่างๆ วอร์ดละ 2 เดือน วนไปจนครบทุกวอร์ด อย่างเดือนแรก กลุ่มผมต้องประจำที่วอร์ด ER
แต่ไปดูว่าคะแนนได้กี่คะแนนฮะวิทยุรุ่นครูประจำบ้านนะครับคะแนนทั้งหมด 25 คะแนนอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับตอนนี้เป็น
อัลฮัมดุลิลละห์
60 กับ 75 คะแนนครับคิดว่าข้อนี้จะฉีกเข้าไปเลยไหม
เอาแบบเรื่อยๆดีกว่าครับ
เรื่อยๆเลยฮะ
ครับ
เลือกแผ่นป้ายได้เลยครับจะเอาแผ่นป้ายไหนครับ
ฮัสซันชอบกินคางกุ้ง
คางกุ้งเพราะฉะนั้นจะเลือกคางกุ้ง
ใช่ครับ
ไม่หลอกแล้วนะฮะ
ครับผมไม่หลอกนะครับ
นะฮะคำถาม จากนายพรานคางกุ้งนะหลังจากที่อับดุลลอฮ์และอามีนะห์บิดาของท่านรอซูลแต่งงานได้ไปครองเรือนกันที่มักกะฮ์และไม่นานอับดุลลอฮ์เนี่ยนะครับบิดาของท่านนบี Muhammad เนี่ยนะครับไปเก็บเกี่ยวอินทผลัมที่มะดีนะห์และได้เสียชีวิตลงเมื่อข่าวการเสียชีวิตของอับดุลลอฮ์มาถึงมักกะฮ์ก็ทำให้อามีนะห์โศกเศร้าและเสียใจเป็นอย่างยิ่งเคยเรียนไหมฮะเรื่องประวัติศาสตร์ของคุณพ่อกับคุณแม่ของท่านนบี
มีพื้นฐานอยู่บ้าง
มีพื้นฐานนะฮะคำถามก็เลยถามว่ามรดกที่ท่านอับดุลลอฮ์ทิ้งไว้หลังจากเสียชีวิต มีอะไรบ้างครับ อาลีฟฮะ อูฐ100ตัว ทองคำ100ดินาร์ และทาสี3คนก็คือทาสอีก3คนครับข้อบาครับ ทาสีชาวเปอร์เซีย2คน สวนอินทผลัมและม้าศึก50ตัว ข้อตาฮะ อูฐ5ตัวแพะ1ฝูงและทาสีชาวอาบิสซิเนีย1คนเป็นยังไงฮะพอรู้คำตอบข้อนี้ไหมฮะข้อไหนให้คุณนี้ก็ลองมาช่วยนิดนึง
ตัดอาลีฟฮะอูฐ100ตัวนี่เยอะถือว่ารวยมากๆคือถ้ามีอูฐใช่ฮะแล้วก็ทองคำเนี่ย
เยอะมากนะ ถือเป็นคนที่รวยมากๆนะ
และทาสอีก3คนเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยคือเข้าข่ายเป็นคนมีฐานะเลย
แต่อย่าลืมนะฮะว่าตระกูลของท่านนบีนะก็เป็นเผ่ากุรอยช์ซึ่งเป็นเผ่าที่มีอิทธิพลและก็ร่ำรวยนะในเมืองมักกะขนาดนั้นนะครับผมจริงๆนบีเนี่ยอาจจะเป็นเด็กกำพร้าแต่ไม่ใช่คนยากจนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะผมให้ข้อมูลเฉยๆนะครับอูฐ100ตัวทองคำ100ดินาร์และทาสี3คนคุณฮัสซันถ้าเป็นคุณฮัสซันตัดข้อไหนออกฮะ
ข้อบาครับ
ทาสีชาวเปอร์เซีย2คน
ครับ
สวนอินทผลัมและม้าศึก50ตัว
ครับ
ทำไมตัดข้อบาออกฮะ
ม้าศึก50ตัวนี่ไม่ค่อยได้ยินเข้าหูเลยครับไม่ค่อยได้เข้าหูเลยครับ
นะไม่ค่อยเป็นสัตว์ที่คุ้นเคยใช่ไหมในทะเลทรายเนี่ยอาจจะมีม้าเลยแต่โหม้าศึกเนี่ย50ตัวถือว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายตัดออกไปเลย
ใช่ครับ ครับ มีแต่ใช่ ตัดออกไปเลยครับ
อาลีฟกับข้อตาเนี่ยนะฮะน่าจะไปทางข้อไหนมากกว่ากันฮะ
ข้อตาครับ
ข้อตาน่าจะเป็นข้อที่ถูกต้อง
ครับ ครับแล้วก็มัน
น่าใช่นี่
มีแพะด้วยครับหนึ่งฝูง
อันนี้คือประเด็นใช่ไหมเพราะว่าท่านนบี
ใช่ครับมันแตกต่าง ชอบเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะครับ
เลี้ยงแพะตั้งแต่เด็กเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็น่าจะเป็นคำตอบข้อนี้นะครับตอบข้อตาไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจครับ
อูฐ5ตัวแพะ1ฝูง
ครับ
และทาสีชาวอาบิสซิเนีย1คนคำตอบข้อนี้นะฮะมรดกที่ท่านอับดุลลอฮ์ทิ้งไว้หลังจากเสียชีวิตคำตอบข้อนี้นะคุณฮัสซันตอบว่าอูฐ5ตัวแพะ1ฝูงและทาสีชาวอาบิสซิเนีย1คนเป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับโอ้โห มาอีกแล้วนะฮะเปลี่ยนท่าบ้างก็ได้นะฮะโอ้โห เอามือลงข้างนึงคือเปลี่ยนท่าแล้วใช่ไหมฮะเพิ่มเติมนะครับประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่กล่าวว่าการเสียชีวิตเนี่ยของอับดุลลอฮ์เกิดขึ้นก่อนการกำเนิดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ก็มีนักประวัติศาสตร์บางคนนำเสนอว่าอับดุลลอฮ์เสียชีวิตหลังจากที่ท่านรอซูลมีอายุเพียง2 เดือนอันนี้ข้อมูลนี้จากหนังสืออารอฮีกุลมักตูมนะครับผมคือวันของท่านนบี
มาหลังแต่ก็มานะครับ
แต่มาหลังแต่ก็มาแต่อย่าพึ่งดูก่อนว่าคะแนนที่เขาได้ไปเท่าไหร่นะฮะเปิดเลยฮะคะแนนจากคางกุ้ง10 คะแนน แสดงว่าตอนนี้ฮัสซัน มีทั้งหมด70อิกรอม75 คะแนนครับ นะฮะจะดูกันว่าข้อต่อไปถ้าคุณเปิดได้คะแนนดีเนี่ยอาจจะเป็นมุสลิมเติมร้อยในวันนี้เลยก็ได้เลือกแผ่นป้ายหน่อยครับ
เออ
อินทผลัมครับ
อินทผลัม
ครับ
อินทผลัมพรีเมียมคำถามจากอินทผลัม
ครับ
คุณเลือกได้ถูกต้องเกี่ยวกับหะดีษพืชเนี่ยก็มีกล่าวในหะดีษหลายบทนะครับผมจากอัตติรมิซีนะฮะใครที่กล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮี จะเท่ากับเขาได้ปลูกต้นไม้ในสวรรค์ คำถาม ถามว่า ต้นไม้ในสวรรค์จากการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮีต้นนั้น คือต้นใดครับ ข้ออาลีฟฮะอินทผลัม หรือว่าจะเป็นข้อบาฮะมะเดื่อ หรือว่าจะเป็นข้อตาฮะไม่ใช่ฮะฮับบะตุสซาวดะนะฮะต้นเทียนดำนั่นเองนะครับผมคุณอิกรอมคิดว่าข้อนี้คุณฮัสซันจะตอบถูกและจะพิชิตแชมป์ไปได้ไหมฮะ
ผมว่าถูกฮัสซันน่าจะตอบถูก
ตัดข้อที่ไม่ใช่คุณฮัสซันหน่อยครับ
เออผมตัดฮับบะตุสเซาดะห์ออก
ทำไมฮะคือเป็นพืชที่ท่านนบีแนะนำนะเป็นสมุนไพร
ก็คือเป็นพืชอะฮะแต่คำถามก็คือเป็นต้นไม้ซึ่งต้นฮับตุสเซาดะห์เนี่ยคือ
ครับ
ไม่ค่อยได้ยินคือส่วนใหญ่มันเป็นพืชไม่น่าใช่ตาฮะฮับตุสเซาดะห์
ครับผมไม่น่าจะใช่ข้อตานะเชื่อคุณอิกรอม
ถูกของคุณอิกรอมครับ
เพราะฉะนั้นจะเหลือช้อยอยู่2ข้อ
ครับ
นั่นก็คืออินทผลัม
พาลัมกับมะเดื่อ
กับ มะเดื่อ
น่าจะเป็นอินทผลัมครับ
เพราะว่าคลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นต้นไม้ในสวรรค์
ใช่ครับ
ก็ยังไงก็มั่นใจ
มั่นใจครับ
ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนเลยครับ
และคำตอบ ต้นไม้ในสวรรค์จากการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮีคือต้นอินทผลัมสันมั่นใจไหมฮะ
มั่นใจครับ
มากไหมฮะ
มากครับ
ถ้ามั่นใจนะฮะคำตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับโอ้โหมาอีกแล้วฮะถ้าเฮลิคอปเตอร์นะฮะ อ่ะไปดูนะฮะว่า และอินทผลัมคะแนนทั้งหมดเท่าไหร่ครับเปิดเลยฮะ
20 คะแนน
20 คะแนน อิกรอม75คะแนน ฮัสซัน90คะแนนครับ สูสีจริงๆ
ครับ
แผ่นป้ายที่คุณฮัสซันจะเลือกอาจจะเป็นแผ่นป้ายที่เข้าวินเลยก็ได้
ครับ
เลือกแผ่นป้ายไหนครับ
มุสลิมฮีโร่ครับ
มุสลิมฮีโร่เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะต้องเป็นฮีโร่ให้ได้
อินชาอัลลอฮ์ครับ
นะครับคนที่บ้านดูอยู่
ครับ
ถ้าตอบคำถามนี้ถูกอยากจะบอกอะไรเขาฮะ
สู้ๆนะ
ใครฮะตัวเอง
<laughs>
<laughs> ครับคุณฮัสซันฮะเริ่มเบลอร์แล้วใช่ไหมฮะได้
เดี๋ยวผมจะเอาแชมป์กลับไปบ้านครับ
โอ้โหนะครับจะไปเป็นฮีโร่ของน้องๆที่บ้านรู้ใช่ไหมฮะว่าช่วงแรกของการเผยแพร่ศาสนาอิสลามเนี่ยท่านนบีนี่ก็ต้องเผยแพร่กับคนใกล้ตัวก่อนเผยแพร่กับคนใกล้ชิดท่านจะได้ว่าทุกคนที่เป็นคนมีจิตใจดีพร้อมรับฟังนะครับอย่างที่บอกนะคนแรกที่เข้ารับอิสลามเนี่ยคือท่านหญิงคอดียะห์คำถามที่ผมจะถามเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ถามว่าคนแรกสุดคือท่านหญิงคอดียะห์ที่รับศาสนาอิสลามคนต่อมาที่เข้ารับอิสลาม คือใคร ข้ออลีฟฮะ ไซหรือเซดบินฮาริซะห์นะครับผม ข้อบาฮะ อาลีบินอบีตอริบหรือว่าข้อตานะท่านอบูบักร อัสซิดดีกนะฮะตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปก่อนนะคุณฮัสซันฮะ
ครับตัดข้ออาลีฟครับ
ตัดเซดบินฮาริซะห์ไป
ครับ
ทำไมฮะ
ฮาซันน่ะคุ้นกับท่านอาลีบินตอลิบมากกว่าแล้วก็ท่านอบูบักรมากกว่าครับซิดดิก
คิดว่าเขา ตอบถูกไหมฮะคุณอิกรอม
น่าจะถูกครับข้ออลิฟผมก็ถ้าเป็นผมผมก็ตัดออกเพราะว่าผมก็ไม่ได้
ไม่ได้คุ้นนะคุ้นชื่อนะฮะไซบินฮาริซาหรือเซนบินฮาริซาเนี่ยนะหนักใจไหมฮะข้อนี้
คุ้นชื่อใช่ฮะ
หนักใจมากครับฮาซันขอเลือก อาครับ
ท่านอบูบักร
ครับ
อัสซิดดีกทำไมถึงคิดว่าเป็นท่านนี้ฮะ
ท่านนบีน่าจะสนิทมากที่สุดครับ
แต่ท่านอบูบักรนะอัสซิดดีกเนี่ยเป็นผู้ที่เชื่ออย่างสุดใจ
ใช่ครับ
ว่าท่านนบีพูดอะไรเนี่ยท่านอบูบักรก็จะเป็นคนที่ไม่มีคำถามในใจแม้แต่น้อยนะครับคิดว่าเขาตอบถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
ถูกฮะ
คิดว่าถูกแล้วมุสลิมเติมร้อยจะเป็นของเขาเลยนะคุณจะแพ้เขาเหรอครับวันนี้ฮะ
คือผมไม่แน่ใจในคำตอบอะครับแต่คิดก็น่าจะตาฮะอบูบักรซิดดีก
นะคิดว่าเป็นข้อตาไม่ใช่ข้ออาลีฟและก็ไม่ใช่ข้อบาตอบยืนยันนะฮะไม่เปลี่ยนนะถ้าตอบผิดโอกาสที่เขาจะเป็นมุสลิมเติมร้อยในวันนี้จะตกไปที่คุณอิกรอมให้เปลี่ยนใจเปลี่ยนไหมฮะ
ครับ ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
ไม่เปลี่ยนนะฮะข้อตาท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะครับ
ครับ ครับ
และคำตอบว่าท่านอบูบักรอัสซิดดีก จะเป็นคนที่สองที่รับศาสนาอิสลามต่อจากท่านหญิงคอดียะห์
ครับ
เป็นคำตอบที่
ถูก
เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ เป็นคำตอบที่ผิดนะฮะซัน
บาป่ะฮะ
ครับ
คุณจะตอบข้อไหนนะฮะ
ถ้าเป็นผมผมบาฮะอาลีบินอบีตอเลบ
ข้อบานะอาบี
ครับอาลีตัว
บินอบีตอลิบ
ครับ
ก็เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผมคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนั่นคือชัยหรือคุณเศษบินฮาริซะห์นะครับผมคนแรกสุดเนี่ยนะที่เรารู้นะว่าเป็นท่านหญิงคอดียะห์ส่วนคนถัดมาเนี่ยนะครับก็คือชัยบินฮาริซะห์หรือเศษบินฮาริซะห์เป็นคนรับใช้ของท่านนบี
ใช่บิน ครับ
Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ
ครับ
ส่วนท่านอาลีบินอบีตอลิบเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องของท่านนบี Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ท่านอบูบักรอัสซิดดิกเนี่ยเป็นสหายที่สนิท
ใช่ครับ
ของท่านนบี Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นคะแนนของคุณตกไปอยู่ที่คุณอิกรอม
ครับ
คุณอิกรอมมี75คะแนนคุณฮัสซันมี90คะแนน
95
ถ้าคุณอิกรอมป้ายมุสลิมฮีโร่เปิดมาแล้วมากกว่า25คะแนนเป็นมุสลิมเติมร้อยในวันนี้ทันทีนะฮะหรือว่าถ้าเปิดมาน้อยกว่านั้นก็จะต่อลมหายใจไปสู้กันอีกข้อหนึ่ง
ครับ ได้
นะครับมุสลิมฮีโร่นะฮะจะทำให้วันนี้คุณอิกรอมเป็นมุสลิมเติมร้อยหรือเปล่า
เลยครับ ครับ
และป้ายมุสลิมฮีโร่มีคะแนนทั้งหมด เท่าไหร่ฮะ25คะแนนนะครับโอ้โห ทำให้วันนี้นะฮะคุณอิกรอมจาระแวของเรา เป็นมุสลิมเติมร้อยนะฮะสูสีกันมากเดี๋ยวไปคุยกับคุณอิกรอมนิดนึงนะฮะ
ครับ ครับ
ถือว่าสูสี
เปิด เกือบหมดแผ่นป้ายเลยนะเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่ชนะในวันนี้นะฮะ
ตื่นเต้นมากคือจริงๆผมก็ฉิวเฉียดคือแบบคือคะแนนเขานำไป
เกือบจะไปเติมร้อยแล้วนะครับเหลืออีกนิดนึง
ข้อเมื่อกี้ใช่ฮะ ใช่ฮะก็เหลืออีก ใช่เหลืออีก10คือตื่นเต้น <laughs> คือถ้าเขาถูกเขาก็เติมร้อยรู้เหมือนกันฮะ
ชนะ ถ้าเราได้ตอบเขาอาจจะได้เป็นแชมป์เลยเป็นไงฮะฝากรายการนี้กับพี่น้องหน่อยฮะ
ใช่ฮะเลยก็ได้ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมรายการมุสลิมเติมร้อยนะฮะเพื่อมาอัปเดตความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาหรือว่าเรื่องทั่วไปก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมทาง
ครับ
WhiteFlix นะฮะหรือว่าดู on air ทาง White Channel ครับผม
White Channel นะ คุณฮัสซันฝากอะไรกับพี่น้องทางบ้านหน่อย
ครับผม สนุกมากครับวันนี้อย่าลืมนะครับติดตามรายการนี้ด้วยนะครับให้ดูกันเยอะๆนะให้ลูกให้หลานดูกันเยอะๆครับทาง White Channel ครับ
ครับผม อาจจะ ครับผมรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการเกมโชว์เกมแรกนะ
ครับ
ของ White Channel นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องไว้นะครับวันนี้ผมคุณอิกรอมคุณฮัสซันลาพี่น้องแล้วครับผมวิไลตอฟิกวันฮิดายะห์สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
สนับสนุนรายการโดย วูดูคาเฟ่ สหกรณ์อิสลามอามานะห์ อัตตาอิบูนฮัจญ์และอุมเราะห์ มุสลิมเติมร้อยในตอนต่อไปพบกับคู่แข่งที่น่ารักแบบนี้
ยิงธนูเคยยิงธนูเนี่ยฮะ
ที่ผมเคยเห็นเขายิงอะนะเขาจะยิงข้ามมาสู่เราแดงมาจำเลย
อ๋อคือใครก็ได้ที่ไม่ใช่เขาแต่ไม่ใช่เขานะ
ใครก็ได้แพ้ใครก็ได้อย่าแพ้เขาอะ
กับคำถามแบบนี้
ธงชาติใดเป็นธงชาติของประเทศปาเลสไตน์
โอ้โห แต่ผมมีในใจแล้วแหละ
เป็นคำตอบที่
ถ้าว่าแต่จริงๆก็เหมือนกับที่ท่านพิธีกรบอกแล้วมันเป็นปกติ
ครับ เป็นปกตินะ
คือผมก็ไม่อยากไว้โอ้อวดตัวเองนะ
ห้ามพลาดศุกร์และเสาร์ 2 ทุ่มตรงทาง White Channel